ส้มตำไทยด้วย
ซอนไทยกินเผ็ดไหมเราอ่ะ
กินเผ็ดได้นะคะ
อืมกินเผ็ดได้
ได้ได้ค่ะ
เก่งนะเนี่ย
กระเป๋า
กะเพรา
กะเพรากะเพรา
อ่า
กะเพราหมูกรอบชอบอ่ะใช่ นมสดด้วย
อ๋อหมูปิ้ง
ชอบมาก
ชอบอาหารไทยไหม
ชอบอาหารไทยมากเลย
ชอบอาหารไทยอะไรมากที่สุดครับ
ชอบข้าวซอยค่ะ
อ่ะโอเคแน่นอนคือ famous มาก
<laughs> ที่เชียงใหม่เลยไม่ใช่ อาหารเหนือใช่ไหมคะ
ๆอ่า แล้วมีอาหารแบบไม่เหนือไหมอาหารแบบปกติ
เออกระเป๋า
กะเพรา
กะเพรากะเพรา
อ่า
กะเพราหมูกรอบชอบอ่ะใช่
สุดยอดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไหม
หมูปิ้งนมสดด้วย
อ๋อหมูปิ้ง
ชอบมาก <laughs> เมื่อกี้กินแล้ว
มีขายไหม มีขายที่ตรงบ้านเหรอตรงคอนโดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ดีมากหายากนะเดี๋ยวนี้
อืม
คือแถวบ้านเราไม่มี
ทำไมมัน
ใช่มัน it's hard to find แบบ local ที่มาขายหมูปิ้ง
อ๋อโอเค อืม
ใช่มัน it depend on the area ใช่ไหม
ส้มตำไทยด้วย
ซอนไทยกินเผ็ดไหมเราอ่ะ
กินเผ็ดได้นะคะ
อืมกินเผ็ดได้
ได้ได้ค่ะ
เก่งนะเนี่ย แล้วอยากถามอันนี้มันคืออาหารไทยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอาหารเยอรมันปกติอาหารเยอรมันเขากินอะไรกันอะน้องกินอะไรตอนอยู่เยอรมันอะ
ชอบชนิตเซลรู้ไหม
โอเคไม่รู้จัก มันคืออะไรเดี๋ยวเอาขึ้นรูปขึ้นให้ตรงนี้
หมู หมูกรอบ
เหมือนหมูกรอบเหรอ
มันหมูกรอบ
อ่าฮะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ตรงนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็คือชอบกินอันนี้
ชนิตเซล ใส่เฟรนช์ฟราย
อ่าเป็นฝ่ายด้วย
ใช่หรือมี มันฝรั่งอะ
มันฝรั่งโอเคโอเคแล้วก็มีนี่ด้วยมีอะไรนะไส้กรอกใช่ไหม
มีมันฝรั่ง ก็ดีนะ
like sausage
อืม
ไม่ค่อยกินไส้กรอก yeah sausage
ไส้กรอกด้วยใช่ไส้กรอก famous มากดังมาก
ใช่แพงมากด้วย
รู้ป่ะ แพงมากใช่ค่ะ
เพื่อนบอกมีเพื่อนไปเที่ยว
อืม
แล้วก็ไปซื้อแบบว่า sausage แบบว่าเป็น local shop
อืม
แบบ500 600อ่ะ
ใช่ค่ะใช่
บาท I don't know how many euros but แพง
ถ้ามีงาน กินไส้กรอกในขนมปัง
อ่า
ใช่ like ทุกคนกินแบบนี้
กินแบบนี้